วู้ฮู้ ฮิ ฮ่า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  อะไรเนี่ย สัตว์ดุร้ายทั้งสองตัวกับ สัตว์ทำวัวทำฟาร์มทำนาเอ้า มีช้างด้วยนี่นะ เฮ้เฮ้ฮิฮู ไหนเดินให้ดูหน่อย ไหนเดินให้ดูหน่อยสิพี่ควาย โอ้ เสียงมอมอเม่เม่มีตาด้วยมีไฟที่ตาด้วย ไปเลยเดินดูดิ โอ้โห พี่ช้างพี่ช้างเดินหน่อย โอ้โห เฮ้ยติดขาพี่ไดโนเสาร์ ให้พี่ควายไปก่อน พี่ควายเดินเร็วพี่ช้างเดินช้า เห็นไหม นี่พี่ไดโน ไดโนเสาร์เดินช้ามาก นี่ เดินช้ามากดูสิ กว่าจะเดินได้ โอ้ย พี่ควายเขียว ไปเลย พี่ไดโนถอยหน่อย นี่ไดโนดูนะเดินมายังไม่ถึงเลยเนี่ย เห็นไหม โอ้พี่ช้างชนโดนควายชนแล้วไปอยู่ข้างหลัง <laughs> ดูสิพี่ไดโนยังเดินมาไม่ถึงเลย นี่ อันนี้เสียงดุร้ายมากคิงคอง นี่ ดูสิ โอ้โห ชนตูดอีกแล้ว โอ้ ชนตูดกันสิ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายเจอกันจ้า อย่าลืมกดแชร์กด like กด subscribe กันด้วยนะเด็กๆบ๊ายบาย